สวัสดีเพื่อนๆ ชาว New จี เอฟ เอ็ม เอส ไทยทุกท่านค่ะ เพื่อนๆ เคยเจอปัญหานี้ไหมคะว่าในระบบ New จี เอฟ ไม่ได้บันทึกรายการสินทรัพย์นั้นไว้ แต่ในทะเบียนคุมทรัพย์สินกลับมีรายการสินทรัพย์นั้นอยู่ และในความเป็นจริงในปัจจุบันสินทรัพย์นั้นก็ยังใช้ประโยชน์อยู่ แต่หมดอายุการใช้งานแล้ว คือมีมูลค่าทางบัญชีคงเหลือ หนึ่ง บาท ส่วนราชการสามารถดำเนินการได้สองกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ
กรณีที่หนึ่ง เนื่องจากสินทรัพย์นี้หมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ จึงไม่ต้องบันทึกบัญชีในระบบ New จี เอฟ ค่ะ แต่ให้บันทึกควบคุมโดยจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน และหมายเหตุไว้ในทะเบียนคุมทรัพย์สินว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้บันทึกในระบบ GFMIS เนื่องจากสินทรัพย์หมดอายุการใช้งานแล้ว เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบสินทรัพย์นั่นเองค่ะ กรณีที่สองนะคะ หากส่วนราชการประสงค์จะบันทึกเข้าสู่ระบบ New จี เอฟ นะคะ ให้ดำเนินการตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ
จากโจทย์ตัวอย่างตอนที่หนึ่งนะคะ สมมุติว่าหน่วยงานแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม มีอาคารสำนักงานหนึ่งหลัง ราคาทุน แปด ล้านบาทนะคะ สินทรัพย์นี้ได้มาตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ ค่ะ มีอายุการใช้งาน สี่สิบ ปี และจะนำสินทรัพย์นี้เข้าสู่ระบบ New จี เอฟ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก จากโจทย์ตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าอาคารหลังนี้ได้มาตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ ณ ปัจจุบันนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก รวมอายุการใช้งานแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ปี เจ็ด เดือนค่ะ นั่นหมายถึงว่ามูลค่าทางบัญชีคงเหลือเพียง หนึ่ง บาท และมีค่าเสื่อมราคาสะสมที่ใช้งานมาแล้วก็คือมูลค่า เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการบันทึกบัญชีนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เราจะต้องทำการตั้งยอดบัญชีพักสินทรัพย์อาคารนี้ก่อนด้วยราคาทุนนะคะ โดยใช้แบบฟอร์ม บชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร เจ วี ค่ะ โดยเดบิตบัญชีพักอาคารสำนักงาน คู่กับเครดิตบัญชีผลสะสมจากการแก้ไขข้อผิดพลาดค่ะ โดยใช้แหล่งเงิน เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามหนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี้คือปีงบประมาณปัจจุบันนะคะ รหัสงบประมาณ ห้า หลักแรกของศูนย์ต้นทุน และกิจกรรมหลัก P ใหญ่ตามด้วยจังหวัดค่ะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ เราต้องทำการสร้างรหัสสินทรัพย์หลัก ใช้แบบฟอร์ม สทศูนย์หนึ่ง ค่ะ เนื่องจากว่าสินทรัพย์นี้หมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ เราจึงระบุในแถบของเขตค่าเสื่อมราคา เพียงหนึ่งงวด เพื่อประโยชน์ในการประเมินผลค่าเสื่อมราคานั่นเองค่ะ ในขั้นตอนที่สามนะคะ บันทึกหักล้างบัญชีพักสินทรัพย์ให้เป็นสินทรัพย์รายตัวค่ะ โดยใช้แบบฟอร์มสทสิบสาม ประเภทเอกสาร เอ เอ โดยระบุวันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการ เป็นวันที่หนึ่งของงวดเดือนปัจจุบันนะคะ เมื่อเราบันทึกในขั้นตอนของสทสิบสาม ในช่องของการอ้างอิงนะคะ ให้ระบุเลขที่เอกสารที่ได้จากขั้นตอนของบชศูนย์หนึ่งที่เราได้ตั้งบัญชีพักไว้ค่ะ และในแถบของรายการสินทรัพย์นะคะ ตรงเลขที่สินทรัพย์หลัก ให้นำเลขสินทรัพย์หลักจากขั้นตอนของสทศูนย์หนึ่งจำนวนสิบสองหลัก มาระบุในช่องของเลขที่สินทรัพย์หลักค่ะ ระบุจำนวนเงินตามราคาทุนคือ แปดล้านบาทนะคะ แล้วคลิกจัดเก็บรายการนี้ลงในตารางค่ะ เมื่อเราบันทึกขั้นตอนของสทสิบสามเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏคู่บัญชีคือ เดบิตบัญชีอาคารสำนักงาน เครดิตบัญชีพักอาคารสำนักงาน ด้วยมูลค่าทุนคือ แปดล้านบาทค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้แจ้งกรมต้นสังกัดส่วนกลาง ประมวลผลค่าเสื่อมราคาค่ะ เมื่อกรมต้นสังกัดประมวลผลค่าเสื่อมราคาเสร็จแล้วนะคะ จะเกิดคู่บัญชีอัตโนมัติ คือเดบิต บัญชีค่าเสื่อมราคาอาคารสำนักงาน เครดิตบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม อาคารสำนักงาน ด้วยมูลค่าที่หักหนึ่งบาทแล้วก็คือ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้ส่วนราชการปรับปรุงล้างบัญชีค่าเสื่อมราคา ตามที่กรมต้นสังกัดประมวลผลได้ในข้อสี่นะคะ โดยใช้แบบฟอร์มบชศูนย์หนึ่ง ประเภทเอกสาร เจ วี โดยระบุวันที่ผ่านรายการตามข้อสี่ค่ะ หรือถ้างวดบัญชีปิดแล้วนะคะ ให้ระบุเป็นวันที่หนึ่งของงวดเดือนปัจจุบันค่ะ โดยเดบิต บัญชีผลสะสมแก้ไขข้อผิดพลาด เครดิต บัญชีค่าเสื่อมราคาอาคารสำนักงานค่ะ ด้วยจำนวนเงิน เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ ทางสำนักงานคลังจังหวัดนครพนม ได้จัดทำอินโฟกราฟิก ขั้นตอนการบันทึกบัญชีสินทรัพย์ ที่ไม่มีในระบบ New จี เอฟ กรณีที่สินทรัพย์หมดอายุการใช้งานแล้วค่ะ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปและกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา ชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ